คลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มผล 100 ผลนะ เพราะว่าคลิปที่ผมไปสุ่มกับพี่ไอจิตเนี่ยผมสุ่มได้ผลเกลือๆนะทุกคน เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาสุ่มคนเดียวให้ดูเลย 100 ผล มาดูกันว่าผมจะได้ผลหลักล้านบ้างไหมมาครับทุกคนเริ่มเลยดีกว่านะ สุ่มเลยละกันทุกคน ผลแรกนะครับ เปิดมาก็เกลือเลยทุกคน อันนี้ก็ผมเข้าไว้อีกเครื่องหนึ่งทุกคน ผล smoke เหมือนก้อนเมฆเลยสองผลแรกก็เกลือแล้วทุกคน ผลที่3นะครับผลที่1กับ2มันมีปัญหานะ ก็เลยหลุดผลอุ้ยผลเสียงได้ผลหลักล้านแล้วทุกคนเฮ้ยนี่แหละนี่แหละ ดีจัดวางครับ ตัวที่4นะครับทุกคน ผล เฮ้ยผลพระเฮ้ยติดกันเลยทุกคน โอ้โหวาง ID ที่5นะครับทุกคน ID ที่ผมเข้าไว้มันหลุดนะ หายเลย เสียงกระพะโอ้ยเศร้าอ่ะสาได้มา แต่เราก็ได้ผลสั่นอะไรวะ ผลล้านสามผลติดอุ้ยโชคดี นี่ไง มันมาแล้วทุกคน ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ได้มานะ ID ที่6นะทุกคน มาล้านอีกไหมอ๋อไม่ใช่นะทุกคน ครั้งนี้ไอสปินนะ ID ที่7อุ้ยผลน้ำแข็งเอาไว้ตรงนี้แล้วกันทุกคน ดีลองลงมานะ ตัวที่ 8 แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นการเก็บเข้าตัวนะทุกคน ID ที่ผมเข้ามีปัญหานะ ผมไม่อยากเสียผลเสียงกับผลพระ แล้วก็ผลสั่นหายไปแล้วด้วยทุกคน เสียดายมากเลยอ่ะอุตส่าห์ได้นะ นี่ผมจะเก็บเข้าตัวนะครับผลชอบนะทุกคน เอ้ามีแล้ว ผมว่าเราไปเข้าเซิร์ฟสาธารณะดีกว่านะ นี่ก็รีตัวเลยแล้วกันว่า ตัวที่9วิผล bomb มีอีกแล้วทิ้งไว้ตรงนี้แหละเผื่อมีคนมาเก็บนะครับ ตัวที่ 10 ผลรีโวเก็บ11ผลสปีน12 rocket 13 สปินอีกแล้ว 14 ผลยางมีอีกแล้วทิ้ง ตัวที่ 15 smoke นะครับ 16 ผลไฟ 17 ผลสปริง ตัวที่ 18 อันนี้ ID ใครเอ่ย ของพี่อาจิตนะครับ ผลสปริง ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ผมทิ้งผลในเซิร์ฟวีได้นะครับคน มีคน AFK ละ <gasps> สลับไปสลับมาอยู่นั่นแหละ ตัวที่ 19วิแมกมาเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับข้างหลัง 20 ผลทราย วางไว้ตรงนี้ดีอยู่นะ ผลสายโลเกียนะครับ 21อุ้ยผล control นะทุกคน โอ้โห หลักล้านมาอีกแล้วโคตรดี ตัวที่ 22 อันนี้ ID หลักผมนะทุกคน มันเข้าได้แล้วนะ ผมไม่ปรับแล้วนะ ยังกินผล rocket อยู่เลย ผลทรายอีกแล้ว วาง 23 ผลน้ำแข็ง อย่างชอบเลยสวยมากเลย วาง ตัวที่ 24 สปินไว้นี่ ผลเกลือ 25 น้ำแข็งอีกแล้ว ดี วางเลย 26 ผลแสงแหม่ วาง 27 smoke 28 ผล chop 29 ผลน้ำแข็งอีกแล้ว 30 สปิน 31 ผล chop 32 ผลน้ำนะครับ ไว้นี่ 33 สมมติที่นี่เลยทุกคนที่เกียนเปลี่ยนโลก ผล rocket นะทุกคน 34 น้ำแข็ง ผลที่ 4 แล้วครับทุกคน 35 ผลแสงผลที่2นี่ดุกดิกมากเลยไอ้2ตัวนี้ 36 นะครับสปิน 37 ผล chop ทำอะไรกับผลพวกนี้ดีทุกคน เดี๋ยวเอาไปบูชายัญนะทุกคน จะได้ผลดีๆนะ เกลือนักใช่ไหม เกลือเหรอ เกลือเหรอ ทิ้งให้หมด 38 เฮ้ย ผลอะไรนะ หิมะใช่ไหมราคาอีกแล้วนานหน่อยนะครับกว่าจะมาเก็บไว้ละกัน 39 สปริง 40 ผลบอมนะครับ 41 โอ้ยน่าหงุดหงิดต้องอย่างนี้ทุกคน 42 Fire ดีอยู่ละเอาไว้นี่ละกันมันสวยนะครับทุกคนตอนนี้โรงงานเกิดนะทุกคนจะตีทันไหมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนเนี่ยพักไปเล่นเกมจะได้ผลอะไรจะได้ผลอะไร วิผลช้างทุกคน เฮ้ย โอ้โหโชคดีจัดอะตีโรงงานได้ผลช้างตัวที่43นะครับเมื่อกี้เราตีโรงงานได้ผลช้างนะโชคดีมากเลยแต่เราสุ่มได้ผลเสียงนะทุกคนแต่เราเก็บไม่ได้อะเพราะเซิร์ฟมันรีนะครับไม่ใช่ดิผมหลุดนะมาผลอะไรเอ่ย smoke เกลือนี่ตัวที่44นะครับผลแสงผลที่3แล้ว นี่เอาไป ตัวที่45ใกล้ถึง50แล้วทุกคนอีกครึ่งทางอีก5ตัวดิวิผลพระ เย้ มาแล้วผลที่2แล้วทุกคนผลแรกมันปลิวไปแล้วนะครับเก็บเข้าตัวดีไหมกลัวมันปลิวอีกอะ save ไงไม่เอาดีกว่าวางไว้ผมไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เอาดีกว่าผมเอา ID หลักเข้ามาเก็บดีกว่า ลิฟต์เลยละกัน <laughs> 46ฮะ อีก0 นาที รอแป๊บ มา ฟาลคอน นี่47ผลแสง48มาครับผลยากอีกแล้วสองผลติดแล้วนะอีกผลโผล่มาไงวะ49โอ้ผลแสงละ5ผลแล้วนะเนี่ย50ครับฟู50แล้ว อีก50ตัว มา ผลมืด นี่เอาไว้ตรงนี้51อ๋อกูดาวอีกแล้วอะไรเนี่ย0 นาทีนะครับรอแป๊บ <laughs> ลวง เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม นี่เท่เท่ซุ่มซุ่ม วิผลแมงมุมหลักล้านโยนไว้ก่อน52ล็อกเก็ต53ผลบอม โอ่ง54สปิน5555ถามไง55ตัวที่55นะครับแป๊ก5 บาท10 บาทก็เล่นเนาะ อ้าว สุบไปแล้วเหรอ รอ1 นาทีแป๊บหนึ่ง มาได้ยังผล เอ้ยแมงมุมอีกแล้ว2ผลแล้วนะเนี่ย อุ้ยโรงงานมาอีกแล้วต่อจะมาสุ่มผลนะครับอันนี้ตัวที่56นะแต่ขอตีโรงงานก่อนแล้วกันเปิดเร็วๆดีวัยรุ่นใจร้อนตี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  ลองใช้ผลเลยอ๋อปรับเป็นภาษาไทยไม่อัพผลอีกอ๋อ ธรรมดาก็ได้ครับ มันปรับมาใหม่มันไม่มีโล่ขึ้นให้แล้วนะครับทุกคน จะได้ตีง่ายขึ้นมากเลยนะเนี่ย ขอแบบตึงๆ diamond โอ้ยเกลือ วางเลย ไปทุกคนสุ่มตัวที่56ของเราดีกว่า นี่ <laughs> diamond ติดกันเลย โอ้โห ตัวที่57มาสปริง ทุกคนคนหายหมดแล้วครับ อีกตัวหนึ่งผมไม่ได้เข้านะ มันรีไปละ ตัวที่58ผล reverse ตัวที่59แมงมุม ตัวที่60 falcon นะครับ ตัวที่61นะครับ อุ้ย control อีกแล้ว ตัวที่62ผล bomb ตัวที่63ผล chop ตัวที่64 chop อีกแล้ว65ผล dark ไว้นี่แล้วกัน66ผลยางครับ ไว้นี่แล้วกันแพงอยู่ไม่เอาไว้นี่ดีกว่ากากตัวที่67ผล smoke 68แมกมาไว้นี่69ผล bomb 70 fire 71ผลแสงจำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอันเก่ามันรีไปแล้วนะ น่าจะเป็นผลที่7นะ ถ้าจำไม่ผิด72ผล bomb อีกแล้ว ไว้ไหนดีนะ ไว้ในทะเลดีไหมทุกคน ไม่อะไว้นี่แหละ มันหกลงมาแล้ว 73 อยู่โลก3อย่าเปลี่ยนโลก น้ำแข็ง ไปตรงนี้แล้วกัน ตัวที่74 บาเรีย ไปนี่75 fire ทุกคนโรงงานเกิดนะครับ ไปตีโรงงานกันนะ เลือด200,000ตีแป๊บเดียวนะครับทำเป็นหมัดใหญ่ดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่พลาดปั๊บตีง่ายๆ เราตีตอนนั้นเราได้ผลช้างไปนะครับ มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะได้ผลอะไรนะลุ้นลุ้นลุ้นดีๆไป นิดเดียว อีก10,000ได้ผล dark นะครับ ก็ดีอยู่ เอาวางไว้แล้วกัน นี่ อันนี้ฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มตรงนี้ดูทุกคน เผื่อได้ผลนะ ตรงนี้ก็สุ่มได้เหมือนกันนะครับ ได้เงินนะครับ ตัวที่76ผลแสง ตัวที่77อุ้ยผลอะไรบิ๊กมัม ได้อีกแล้วผลหลักล้าน เห็นไหมทุกคน ครั้งเนี้ย ผมมาแล้วสุ่มคนเดียวได้ไง ได้โคตรเยอะอะผลหลักล้าน ตัวที่78ล็อกเก็ตโยน79ผลยางไปนี่80อีก20ผลนะครับ smoke ทุกคนครับ ผลบินไปหมดอีกแล้ว โอ้ยอุตส่าห์ได้ผลมา ได้เก็บเข้าตัวก่อน เสียดายชิบเป่งเลย หลุดอ่ะ81เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง diamond 82ผล dark 83ผล chop 84 spin 85ผลยา 86ผลแสง น่าจะ10ได้แล้วมั้งเนี่ย ถ้านับอะนะ87 diamond 88อุ้ยผลแมงมุม 89 gravity นี่หลักล้าน 90 นะครับเหลือแค่10ผลเท่านั้นนะ sand ผลทรายนะครับ 91อ๋อคนเอา2นาทีนะครับ แล้วคนลองสุ่มจากกิจกรรมนะ โอ้ได้เงิน อุ้ยได้ fragment 300สมได้ละมั้ง อีก0 นาทีนะครับโอ้ยต้องได้ละแม็กมา92ช็อป ผลเกิดผลเกิดอยู่ไหนวะนี่ไงผลน้ำแข็ง <laughs> มาทุกคนตัวที่93นะครับโอ้ผลสปินตัวที่94ผลไฟตัวที่95น้ำแข็งนะครับ96ผลช็อป97ผลรีเวิร์กผลโค้ดผลผีมาทุกอย่าง98แม็กมา99อีก2ตัวเท่านั้นทุกคนนี่เลข1แล้วตัวต่อไปตัวที่100แล้วนะครับโอ้เราก็ได้ผลหลักล้านมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเซิร์ฟก็รีหายไปนะครับมาครับทุกคนถึงตัวที่100แล้วนะปิดฉากดีๆไปผลนี้ผลไฟนี่เก็บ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 แล้วก็ทำการ โอ้ไม่รู้จะไปทำอะไรทุกคนไม่อยากโยนทะเลนะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้ผลหลักล้านเยอะเลยนะแต่ว่าตัวที่อยู่ในเซิร์ฟอีกตัวหนึ่งมันหลุดออกไปนะครับผลรีหมดเลยตั้งหลายครั้งนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไปแล้วนะครับจุ๊บมั่ว